ถูกไหม แต่ก่อนนี้เขาด่ามาแต่คุณจะไปพูดเต็มคำมันไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่า คุณเล่นงานถ้าเขาฉ่ำมาเลยนะครับ แล้วถามหน่อยว่าลุงเขาคง ไม่สนใจหรอกเขาเฉยๆเอาจริงๆ เขาไม่สนใจด้วยเพราะว่า เขาได้ใจเขาไม่ ได้สนใจมาแต่แรกแล้วเอาพูดง่ายๆเขาไม่พอใจมาแต่แรกแล้ว คุณจะมาทำดีกับเขาเนี่ย เขาก็ไม่สนใจนะ แต่ป้าไม่แน่ แอดบอกว่าป้าไม่แน่ป้าอาจจะใจอ่อน แต่แอดว่าลุงเนี่ยคงจะไม่ใจอ่อนด้วยหรอก เพราะเขาก็โดนด่าสมัยก่อนโอ้โหเล่นซะช้ำเลย ใช่ไหมคนเราเจ็บแล้วมันก็จำเหมือนกันนะแอดว่า แต่ตอนนี้ เราก็ไม่สามารถจะเชื่อใจเขาได้หรอก วันดีคืนดีไม่แน่นะเขาอาจจะมาเล่นเหมือนเดิมก็ได้เพราะว่า เราไม่สามารถจะเชื่อใจได้ที่ผ่านมา แต่จะมาให้กำลังใจตอนนี้นะครับ ก็คือมันไม่สนิทใจเหมือนก่อนแล้วเอาพูดง่ายๆมันไม่สนิทใจแล้วคุณกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยมันใช้ไม่ได้หรอกนะครับ คนเรามันต้องยืนหยัดอยู่ถูกไหม ต้องมั่นคงแล้วก็ยืนหยัดอยู่ เราจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยเขาเรียกว่าคนเหลาะแหละไงคนจิตใจไม่แน่นอน จิตใจไม่แน่นอน <coughs> ส่วนขานั้นก็เบิกบานนะครับ พอรู้ข่าว ก็เบิกบานนะยิ้มแย้มแจ่มใส <laughs> นะยิ้มแย้มแจ่มใสคือคาดหวังไว้เยอะเหมือนกันนะเก็ตว่านะเขาก็คาดหวังว่า งานนี้เขาก็น่าจะนะตามความคิดของเขาอ่ะ แต่ว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นแหละ อาจจะพลิกไปพลิกมาอาจจะพลิกก็ได้ ใช่ไหม ถ้าพลิกนี่มาเนี่ยอีกครั้งหนึ่งเนี่ย คือความเชื่อมั่นจะไม่มีเหลือแล้วแอดว่านะเอาจริงๆได้ข่าวว่า จะมีคดีเพิ่มอีก แต่แอดก็ฟังแล้วนะ ไอ้ของใหม่เขาเอามาลงตอนนั้นตอนที่ให้การอยู่ หน้าบ้านของผู้นำชุมชน เขาผิดจริงๆ แอดพูดได้เลยผิดจริงๆเขาให้การ ทางนู้นเขาก็จดอย่างเดียว เขาก็จดทางนี้ให้การเขาก็จดแต่ ทำไมมันไม่เข้าไปในสารบบก็ไม่รู้ FC แอดก็งงเหมือนกันนะการที่เขาให้การเป๊ะๆๆแบบนั้นน่ะ มันไม่แน่ใจนะครับว่าทำไมไม่เอาเข้าไปสู่ในสารระบบ หรือเขาเอาไปที่ไหนหรือเปล่า ชุดแรกนะ อันนี้แอดพูดถึงชุดแรกนะ ชุดที่เขามาสอบ ครั้งแรกอ่ะอยู่หน้าบ้าน ผู้นำ อันนั้นอ่ะ ที่เขาให้การเราก็ฟังอยู่นะครับ ฟังอยู่ เพราะว่า มันก็ขัดแย้งกันจริงๆขัดแย้งจริงๆว่าเอ้ยคำให้การอย่างเงี้ย เหมือนโกหกอ่ะ เหมือนลักษณะโกหกอ่ะ แต่เขาก็จดไปนะเขาก็จดทุกครั้งอ่ะคือ อีกฝ่ายหนึ่งให้การยังไงเขาก็จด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 ทุกถ้อยคำอ่ะ จดทุกถ้อยคำอ่ะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาได้เอาไปเข้าไปสู่ในระบบหรือเปล่า ถ้าไม่เอาเข้าไปสู่ระบบเนี่ยมีปัญหาเหมือนกัน นี่แหละ เพราะว่ามันเหมือนกับ พูดจาโกหกอ่ะ โกหกเราก็ฟังเราก็ชัดเจนอยู่แล้วถูกไหมล่ะ ฟังแล้วมันก็ออกชัดเจนเลยว่าเขาพูดโกหก อันเนี้ยอาจจะโดนข้อหาคือให้การเท็จนะโดนตรงนี้ก็โอ้โหดูไม่จืดเหมือนกันแหละ FC <coughs> นะ ความคุณค่ามันจะด้อยไปเลยนะ เราก็สบายใจแล้วใช่ไหมคุณยายนะครับใช่ครับผม ก็ให้กำลังใจแกอยู่แล้วนะครับเพราะเรายืนหนึ่งมาตลอดถูกไหม เราไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะเราไม่เหมือนใครกันแล้วแต่เราไม่ได้เหมือนกันนะ เราก็ยังยืนอยู่แบบเดิมอยู่ <coughs> ยืนอยู่ ในที่เดิมอะ ไม่ได้ไปไหนไม่ได้ขยับตัวด้วยซ้ำไป <laughs> ไม่เหมือนคนบางคนนะพอจะมีกระแสหน่อยพอจะมีแสงหน่อยก็เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะเข้ามาพูดดีนู่นนี่นั่น คุณต้องยืนระยะให้ได้นะ กี่ปีกี่ปีก็ต้องยืน 4-5 ปีก็ต้องยืนอยู่เหมือนเดิม ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไม่ว่ามันจะออกหัวออกก้อยใช่ไหมเราก็ยังเป็นกำลังใจให้กันอยู่ ถูกไหม เป็นกำลังใจให้กันอยู่ไม่ว่าจะออกหัวออกก้อยออกซ้ายออกขวา เราก็ไม่ได้สนใจหรอกเราก็ยังยืนยึดมั่นอยู่ สวัสดีครับผมเราก็ยังยึดมั่นอยู่เหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลง คนอื่นเขาหายล้มหายตายจากกันไปเยอะแล้ว พอถึงวาระที่จะต้องมาให้กำลังใจเขาก็กลับมากัน กลับมากันแต่เรายังยืนหยัดอยู่เหมือนเดิม ใช่ไหม <coughs> นะ จกนาเขาก็บอกว่าเขาก็จะมาให้กำลังใจเขาว่าอย่างนั้นนะ <laughs> เขาจะให้กำลังเป็นกำลังใจให้ลุงป้าเขาว่างั้นโอ้โหแม่งนะ คำพูดเนี่ยพูดไม่ได้เต็มปากอ่ะ ไม่กล้าพูดเต็มที่เพราะอะไรอ่ะโอ้เล่นงานเขาซะฉ่ำมาตลอดนะ ถามว่า เขาอยากจะได้กำลังใจไหม ถามว่าอยากจะได้กำลังใจอยากจกนาไหม คงไม่ละมั้งนะเฉยๆ ใช่ครับผมตั้งแต่แรกใครจะไปไหนก็ไป ไม่ติดตามใช่ไหม นั่นน่ะสิใช่ไหมเรามันยืนอยู่แล้วนะ กองแก้วนะครับเรามันยืนมาตลอดอยู่แล้วนะครับไปยืนมา แต่สมัย 4-5 ปีที่ผ่านมาถูกไหมล่ะจนกระทั่งทุกวันนี้ ถูกไหมใครจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงใครจะทำยังไงเราก็ไม่ได้สนใจหรอกนะเราก็ยังยืนอยู่ ยึดถืออยู่ เหมือนเดิม ไม่ได้ไปไหน ยังอยู่ที่นี่นะครับ ไม่ได้ขยับไปไหนด้วยซ้ำไป จนกระทั่งเขาไปกันโอ้โห จนกระทั่งเปลี่ยนแปลงไปไม่รู้เท่าไหร่เป็นเท่าไหร่แล้ว เราก็ยังยืนอยู่เหมือนเดิม ยังยึดถืออยู่เหมือนเดิม ก็ ถึง วาระที่จะต้องการส่งกำลังใจแล้วก็ส่งกำลังใจให้ถึงวาระที่เราจะไปให้กำลังใจแล้วก็ไปให้กำลังใจ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถึงคราวที่เราจะต้องไปก็ต้องไปนะเราไม่ได้ เกี่ยงหรืออะไร ถึงความจำเป็นแล้วก็ต้องไปแต่ไหม แต่ถ้ามันไม่จำเป็นก็ไม่เป็นไร เราก็ยังอยู่นี่ก็คือ เพราะเรามันไม่รู้ไปไหนไงก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ในเมื่อสถานการณ์มันไม่ให้เราก็ยังอยู่ ยังยึดมั่นอยู่เหมือนเดิมแต่บางคน มันไปหมดแล้วไม่เหลือซากนะครับ ไปทำ ภารกิจทำ พูดง่ายๆว่า ต่างคนต่างไป สร้าง ครอบครัวของตัวเองนะครับ ไปทำกิจการของตัวเองนู่นนี่นั่นนะก็ว่ากันไป เราก็คงไปว่าเขาไม่ได้บางคนก็เจ็บป่วยไข้ไปล้มหายตายจากไปก็มี นะครับเยอะแยะเลยนะครับ แต่เราก็ยังยืนหยัดอยู่เหมือนเดิมนะครับก็รอวันเวลาว่าครั้งนี้นะ FC นะ ครั้งเนี้ยแอดก็ไม่รู้ว่า เราจะรวบรวมคนได้มากน้อยแค่ไหน รวบรวมที่จะไปให้กำลังใจเนี่ย ได้มากน้อยแค่ไหนเราไม่รู้ แต่ก็จะไป นะก็จะไปถึงจะมีน้อยก็ไป เราก็ยังยึดมั่นอยู่เหมือนเดิม แต่ คนอื่นจะไปหรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นี่แหละ ใช่ไหม50 ปี ยกผลประโยชน์ให้จำเลยตัวแทนในหลวงใช่ไหม นี่แหละก็ว่ากันไปแหละ FC นะครับก็ทำยังไงได้ล่ะแล้วเมื่อเรา ยืนหยัดอยู่เหมือนเดิมเราก็มุ่งมั่นแล้วก็มั่นใจด้วยนะครับมั่นใจด้วยว่า ไม่ได้เป็นไปตามอย่างที่ เขากล่าวหาเรายังคิดยังยึดมั่นอยู่อย่างเดิมนะ ถ้ามันชัดเจนมากกว่านี้เราก็จะเข้าใจได้แต่นี่มันไม่ชัดเจนเราก็ยังยึดมั่นอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงตรงไหนนะ ใช่เอาที่เขาสมัครใจไปใช่ไหม ก็แล้วแต่นะครับก็แล้วแต่คน ก็แล้วแต่ว่าใครจะไปให้กำลังใจหรือไม่ ก็ว่ากันไป แต่แอดก็ จะไปอะเอาพูดง่ายๆนะไปถึงวันนั้นอะ ถึงวาระจะไปก็ต้องไปนะครับ ไม่มีใครก็ไป <laughs> นะ ใจอะใจอย่างเดียวอะนะ ถึงตรงนั้นก็ใจอย่างเดียวแหละอย่างอื่นก็ไม่ว่ากันแหละไปด้วยใจว่าพูดง่ายๆนะครับ ใครจะว่ายังไงก็ว่ากันไปแหละ ในเมื่อมัน เกิดเหตุการณ์แบบนี้เนาะ แต่ว่าคงจะหายไปเยอะแอดว่านะคงจะหายไปเยอะ คงจะหายไปเหมือนมันอาจจะไม่เหมือนเก่าก็ได้ หายไปเยอะแน่นอนแอดพูดได้เลยว่าการที่จะไปให้กำลังใจนั้น ก็คือ ล้มหายตายจากกันไปเยอะต่างคนต่างแยกย้ายกันไปทำมาหากินนะ ใหญ่นอนไม่หลับแน่นอนนะใกล้วันใช่ไหม <laughs> นั่นน่ะสินะ ก็ลุ้นกันไปนะแต่พูดง่ายๆว่า ก็คือเรารับได้นะแอดว่านะเอาพูดตามหลักแล้วก็ รับทุกสภาพอะ รับทุกสภาวะ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเราก็รับหมดแหละ รับหมด ก็ไม่ว่ากัน อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด ใช่ไหม คงเป็นไปก็แล้วแต่ ที่มันจะเป็นไปอะนะ แต่แอดก็ยังเชื่อมั่นนะครับ FC นะยังเชื่อมั่นอยู่เสมอนะครับว่า จะเป็นส่งผลดีให้เรานะครับ ส่งผลดีให้เรา อย่างอื่นเราไม่สนใจนะครับ FC ไม่สนใจ อ่ะก็ว่ากันไปแหละนะครับ ก็ส่งกำลังใจนะครับเราพอเรารู้วันเวลาแล้วเนี่ยนะครับรู้วันเวลาแล้วเราก็นับถอยหลังทีนะเขาดาวกันทีเดียวนะครับ FC นะ เขาดาวกันทีเดียว ก็ แอดก็อยากจะ คืออยากจะหาคนไปอ่ะ ใช่ไหมอยากจะหาคนไป คือไปกันเยอะๆก็ยิ่งดีอ่ะ ไปกันหลายๆคนอ่ะ ก็จะดี แต่ก็ไม่รู้ว่า แต่ว่าน้อยๆเนี่ยแอดว่านะ คนที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ย นะไอ้ YouTube เนี่ยแอดว่าเขาก็น่าจะไปแหละนะ ดูแล้วเนี่ยเขาก็คงจะไปให้กำลังใจแบบสมัยก่อน มันก็ต้องดูฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นจะไปให้กำลังใจหรือเปล่าแอดไม่รู้หรอกนะ ก็แล้วแต่เขา <laughs> แต่แน่นอนนะครับ อาจจะน้อยลงนะ ไม่เหมือนเก่าเหมือนกันนะ อันนี้ก็มีเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะ มีเท่าไหร่ก็เท่านั้น เขาเรียกว่าแฟนพันธุ์แท้นะ พูดง่ายๆ เหลือ 50 แอดใช่ไหม <laughs> 50 ก็ไปนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ แต่ก่อนเป็นร้อย อยู่กันหลายร้อย แต่ก่อนนี้เต็มถนนไปหมดอะนะ ทุกคนตกใจกันหมดอะ แต่ปัจจุบันนี่มันไม่เหมือนกันแล้ว FC มันไม่เหมือนแล้ว ไม่เหมือนแล้ว มันอาจจะน้อย ก็รู้สึกว่าประมาณ 9 โมงเนาะ 9 โมง แต่ 9 โมงนี่มันเป็นการเริ่มข้างใน ในศาลไทฟง ใช่ไหม ก็จาก 9 โมงไปถึงเที่ยงนี่แหละ รู้ผลแล้ว FC รู้ผล ใช่ไหม หมดเงินหลวงมากใช่ไหม <laughs> ก็คิดว่า คงจะมีหลายช่องอยู่นะที่ไปนะ แอดว่านะ คงมีหลายช่องอยู่ที่ไป ก็ขอให้ไปเยอะๆ แอดว่านะ ขอให้ไปเยอะๆ เราก็จะเฝ้าถึงวันนั้นแหละ 50 วันใช่ครับผม เหลืออีก 50 วัน ก็อีกเดือนกว่านะครับ เดือนครึ่ง เดือน 20 วันนะครับ โดยประมาณเนาะ ก็เรารู้แล้วอะ